อยากรู้ไหมพิธีกรน้องใหม่ของเราเก่งขนาดไหน <laughs> ก่อนที่คุณจะดูคุยแซ่บโชว์
ต้อง Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งก่อนนะคะ
แค่เนี้ย
<laughs>
จริงๆแต่อีกคนหนึ่งที่อาจจะมาไขข้อข้องใจนะคะให้กับเราได้แล้วก็ที่นี่ที่เดียวเปิดปากคุณนกอุษณีนะคะเพื่อนรักอีกคนหนึ่งของคุณจักรจันทร์ที่จะมาเคลียร์ประเด็นตอนนี้ กับปัญหาที่หลายๆคนคาใจอ่ะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมVTR กันค่ะ
มหากาพย์ดาราสาวโดนกล่าวหาว่าเป็นโลกใบที่สองยังไม่จบง่ายๆจ้า ครั้งแรกกับการเปิดปากของนกอุษณีเพื่อนสาวคนสนิทของจักรจันทร์อคัมศิริพร้อมชี้แจงทุกประเด็นร้อนทั้งเรื่องปล่อยแชทลับโลกใบที่หนึ่งทั้งคนมองว่านกหิวแสงอยากเกาะกระแสและไลฟ์สดล่าสุด
กับจันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ต้องการความจริง ต้องการพิสูจน์ความจริง ต้องการรู้ความจริง ต้องการความจริงอ่ะ
ชาวเน็ตเมาแรงว่าคำพูดของนกที่พูดนั้นเหมือนเอาตัวเองรอดมากกว่าอยากขอโทษจักรจันทร์อุ้ยแซ่บมากแม่แล้วเรื่องความเป็นเพื่อนระหว่างนกกับจักรจันทร์ล่ะตอนนี้เคลียร์กันแล้วหรือยังเคลียร์ครบจบทุกประเด็นร้อนแน่นอนที่นี่ที่แรกขอต้อนรับนกอุษณี
แซ่บโชว์ยินดีต้อนรับคุณนกอุษณีย์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
นี่ก็คืออีก
ะ
ค่ะ
หนึ่งคนที่ทัวร์ลงเหมือนกัน
อ่ะ
นะ
คำถามแรกเลยดีกว่า นกกับข่าวที่ เรารู้มาเรื่องโลกสองใบที่เกิดขึ้นเนี่ยพอนกรู้ว่าเป็นเพื่อนเราอะทำไมนกถึง ตัดสินใจเชื่อทางฝั่งผู้จัดการมากกว่าเชื่อทางฝั่งเพื่อนเราที่คบกันมานาน
อันนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเชื่อใครนะคะมันเกี่ยวกับว่าพอเรารู้ว่า มีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเพื่อนเราเนี่ยเราก็แค่ไปเตือน
อ่ะ
เท่านั้นเองนะคะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าตั้งแต่รู้เรื่องเนี้ยค่ะนกก็ได้มีการไปคุยกับจักรจันทร์เป็นการส่วนตัวก็เหมือนเพื่อนเตือนเพื่อนอะค่ะซึ่งตรงเนี้ยนกมองว่ามันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
เราคุยกันส่วนตัวแล้วก็จบตรงนั้นค่ะคือนกก็บอกเขาว่า แล้วแต่เขาจะตัดสินใจยังไงเราก็เคารพการตัดสินใจของเขาแล้วก็ไม่ได้โทรไป
อ่า
ก้าวก่ายหรือไม่ได้ไปห้ามหรือไม่ได้ไปอะไรอีกเลยตั้งแต่วันนั้นมันก็เป็นเดือนมาแล้วอะค่ะ
แต่นกบอกว่าไม่ไปก้าวก่ายแล้วก็เคารพการตัดสินใจของเขา แต่นกเนี่ยได้ตัดสินใจโพสต์แชทลับ เจตนาของนกวันนั้นคือ
คือตอนนั้นมันเป็นข่าวแล้วอะค่ะก็ทุกคนก็คงทราบกันดีใช่ไหมคะเราคนหนึ่งที่รับทราบเรื่องราวมาแล้วเราก็ต้องการรู้ความจริงเหมือนคนอื่นนะคะเราก็แค่มีเจตนาคือเราอาจจะคิดน้อยไปด้วยว่า
อือฮึ
เราในทางเราอะค่ะเรารู้สึกว่าแชทที่เราโพสต์มันชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่าเรา สื่อถึงใครอะไรอย่างเงี้ยแต่
อือฮึ
คือเราตั้งใจว่าจะให้ มัน มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความจริงมันเผยออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คือเจตนา
ก็เลยตัดสินใจโพสต์ไปใช
คือ่เอาเลยตัดสินใจเพราะด้วยความน้อยใจปนด้วยไหมคะว่า
ไม่เกี่ยวค่ะ
อืมแต่บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนกันทำไมถึงได้แบบว่าไม่ชี้แจงหรือจะชี้แจงยังไง
อืมอืม เออ
คืออย่างที่บอกค่ะว่าเรารู้เรื่องมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องการความจริงแล้วเราก็มี
อืม
ข้อมูลอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็โพสต์ไปเรารู้สึกว่าถ้า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงมันคงต้องมี ตัวตน ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แค่นั้นเองคือ
คือแสดงว่านกก็มองเหมือนคนอื่นเขาว่าถ้าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงคุณตาลเนี่ยก็จะต้องควรจะออกมา นกมองอย่างนั้นเหมือนคนอื่นเขาเช่นเดียวกันหรือเปล่า
นก ก็นกมองแค่ว่านกอยากรู้ความจริงอะค่ะแค่นั้นเองเพียงแต่ประเด็นสิ่งที่นกโพสต์ไปเนี่ยมัน
อืม
อย่างที่บอกอาจจะเป็นความคิดน้อยของเรามันทำให้คนเนี่ยคิดว่าเราแซะจัน
อืมเอ้าเราแซะไหม
อืม
เราแซะคนอื่นค่ะ เราบอกได้แค่นี้
อืม
เห็นนกบอกว่าพอหลังจากโพสต์ไปเองเนี่ยก็มีคนแบบว่า direct IG เข้ามาเรียกว่าติ้งติ้งติ้งเกือบทุกนาทีเลย
ค่ะอย่าใช้คำว่าเกือบทุกนาทีทุก10วินาทีค่ะ
เหรอ
โอ้โฮ10วินาทีเลยเนาะ
หมายถึงทัวร์ลงเนี่ยนะ
ค่ะโทรศัพท์ค้างมาหลายวันแล้วค่ะ
หมายถึงว่าคนคือขอโทษ
ทัวร์ลงมาด่าเนี่ยแหละค่ะ
คือตั้งใจด่าอย่างเดียวเลย
คือคนที่ ให้กำลังใจเนี่ยก็มี
อืม
แต่น้อยนะคะแต่ก็ไม่ทราบอีกเพราะว่านกไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์เนาะคือนกเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรโซเชียลมากอยู่แล้วอะค่ะแต่กับเพื่อนหรือกับน้องแฟนคลับที่เขาเคยเจอเราที่รู้จักตัวตนของเราจริงๆอะส่วนมากเขาจะรู้ว่าเราเป็นยังไงเขาก็จะให้กำลังใจ
อืมอืม
แล้วอย่างงี้แบบว่าทัวร์ลงขนาดนี้นี่ เราเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตัวเองคือแบบประสาทเสียไหมแบบ แย่เลยไหมคะ
เอาจริงๆนกว่านกค่อนข้าง คือคนอาจจะเป็นห่วงค่ะแต่นกคิดว่านกรับมือได้ดีคนก็จะแบบแสดงความเป็นห่วงเยอะแต่เราบอกว่าเฮ้ยเราโอเคด้วยความที่เรา
ค่ะ อืมๆ
เข้มแข็งอยู่แล้วอะค่ะแล้วเราก็จะแคร์คนที่รู้จักเรามากกว่า
อืม
คนที่ไม่เคยเจอตัวตนเราแล้ววิจารณ์ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ให้ค่าตรงนั้นไม่ไปสนใจเรารู้สึกว่าเขาพูดอะไรก็ได้เขาวิจารณ์อะไรก็ได้เขาคิดว่าเขารู้แต่เรารู้ว่าเขาไม่รู้
อืม อืม
อ่ะ
อืม
ถึงตอนนี้ได้โทรเคลียร์กับจันโดยตรงแล้วหรือยัง
โทรแล้วค่ะโทรก่อนที่จะออกมาไลฟ์ใช่ค่ะ
อ่าฮะ ได้เคลียร์กัน แล้วได้เปิดใจคุยกันอย่างไรบ้างพอจะบอกเราคร่าวๆได้ไหม
คือ ประเด็นที่นกโทรไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของกระแสที่ออกมาเนาะแล้วก็พูดว่า คือควรจะขอโทษเราก็มานั่งคิดทบทวนว่า ถ้าเราจะ ขอโทษใครสักคนมันควรจะเป็นจัน
อืม
อืม
แล้วเราขอโทษในมุมไหนบ้างเราก็มานั่งคิดว่าเราทำผิดอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็นั่นแหละค่ะมันก็เป็นประเด็นที่มาว่าขอโทษในมุมนั้น
อืม
อืมแล้ว
พี่ถามอย่างนี้นะจนวันเนี้ย นกยังเชื่อว่า ตาลมีตัวตนไหม
นกไม่พูดถึงเรื่องของบุคคลที่3ดีกว่านะคะตอนนี้มันเป็นเรื่องของจันกับนกอะค่ะที่ในมุมของเพื่อนเนี่ย
อืม
คือเราทำให้เขาลำบากใจ
อืม
เราทำให้เขา อึดอัดเราเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนทำให้เขาไม่มีความสุขใน
อืม
งานแต่งงานที่จะมาถึงอะค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นในมุมมองของเพื่อนเนี่ยที่คุยกันเนี่ยนกคุยอะไรบ้างอะคะเล่าให้เราฟังได้ไหม
ก็หลักๆเลยก็โทรไปก็ คำแรกก็ขอโทษอะค่ะ
อืม
ก็
อารมณ์แบบไหนเศร้าไหมเสียใจไหม
นกเป็นคนแข็งๆอยู่แล้วอะค่ะถ้าคนรู้จักนกก็จะรู้จะไม่ได้มาแบบ
อืม
อ่อนหวานหรือแบบ
อืม
ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโทรไปแล้วก็ขอโทษ ที่ มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้งี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืมอืมอืม
เหมือนแบบทำให้เขาเสียใจผิดหวัง
อืม
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็หนึ่งคือขอโทษสองคือโทรไปอธิบายเรื่องโพสต์แค่นั้นเองว่าเราไม่ได้แซะเขา
อืม รับฟังไหมหรือทะเลาะกัน
คือในเรื่องของประเด็นที่โพสต์อธิบายเรื่องโพสต์นกคิดว่าจันเข้าใจนะคะนกก็ค่อนข้างพูดเคลียร์มากกว่าตอนที่นกไลฟ์นะคะ
อืม
อืมอืม
แต่ว่าก็ให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคนเนาะ
อ่ะเข้าใจ
อันเนี้ยเคลียร์แต่ด้วยเรื่อง อารมณ์มันมีอยู่แล้วค่ะหมายถึงที่เขาจะโกรธเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ แล้วเขาโกรธไหม
ก็คงเขาคงโกรธอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะเขาก็เข้าใจเหมือนกับทุกคนว่าเราแซะเขา
แชร์เขาแต่ถ้าเขายังรับโทรศัพท์เราก็แสดงว่า
อืม
ครึ่งหนึ่งเขายังมีความให้อภัยอยู่ มีความเป็นเพื่อนอยู่
อืม
มันมีความเป็นเพื่อนอยู่แล้วอะค่ะ
ทำไมตอนที่นกได้โทรคุยกับจันเองอะ อันนี้เราตามข่าวนะถามตามข่าวที่เราเห็นตามข่าวในข่าวมันมีข่าวออกมาบอกว่า
อืม
นกบอกกับจันว่านกไม่สะดวกไปงานแต่งงานเขาทำไมจนถึงสุดท้ายแล้วยังไม่สะดวกไปงานแต่งงานเขาสมมุติถ้าเขาเชิญเราจะไปไหม
แล้วทำไมพี่ถึงมั่นใจว่าหนูพูดประโยคนั้นออกมาคะในเมื่อพี่ฟังจากคนอื่น
ก็ไม่อันนี้พี่บอกว่าพี่ตามข่าวนะพี่อ่านตามข่าวเพื่อจะให้นกได้มีโอกาสเคลียร์ตัวเองตรงนี้
ใช่
อืม
เพราะว่าตามข่าวทัวร์ก็ไปลงนกตรงนี้ว่าเฮ้ยนกทำไมถึงพูดประโยคนี้ออกมาคือถ้าสมมตินกไม่ได้พูดเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยใช้พื้นที่ตรงนี้
บอกได้เลย
คือนกฟังนะคะจะบอกว่าพวกขับเฮาอะไรที่คุยกันน่ะนกฟังตลอดแล้วก็มีน้องๆที่เขาฟังแล้วเขาก็อัดคลิปเสียงไว้นะคะแล้วเราก็เก็บไว้
เคลียร์เลยลูก
อืม
ก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะได้ใช้หรือเปล่านะคะแต่มันก็จะมีข้อมูลบางอันที่จริงบ้างไม่จริงบ้างใช่ไหมแล้วเราก็
อืม
รู้สึกว่าเนี่ยมันคือการที่เขาไม่รู้แล้วเขาเอาไปพูด จะมีคนอื่นรู้ดีไปกว่านกกับจันได้ไงว่าเราคุยอะไรกันบางอย่างเนี่ยเลือกที่จะเอาไปเล่าแต่เฉพาะเอาไปพูดต่อจากเฉพาะจุดที่มัน เป็นผลเสียอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราเคลียร์เราคุยกับจั๊กจั่นเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเคลียร์เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม กับ
สำหรับนกอะค่ะคือนกพูด เคลียร์ตัวเองแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของเป็นเพื่อนเนี่ยคือจันเป็นเพื่อนนกเสมออยู่แล้วแต่ว่าในมุมของจันเนี่ย คือเราก็เคารพการตัดสินใจของเขามันก็แล้วแต่เขา
แล้วถ้าเราคุยกันแล้วทำไมถึงมีการไลฟ์สดคืนวันเสาร์ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ผ่านมา
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจไลฟ์คะ
ก็เรื่องนี้มันเป็นข่าวผ่านสื่อเนาะเวลาขอโทษเนี่ยนกก็นอกจากขอโทษส่วนตัวแล้วอะค่ะเราก็ต้องมาขอโทษผ่านสื่อด้วยก็เป็นการให้เกียรติเขาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ประเด็นที่นกขอโทษเนี่ยนกก็อยากจะมุ่งเน้นไปที่นกขอโทษจัน
ค่ะ
แค่นั้นเองนะคะ
อืม เนาะ
ก็มีหลายเสียงนะเขาบอกว่าคือออกมาบางคนก็บอกออกมาแล้วดีออกมาอธิบายให้พยายามเคลียร์ให้มันจบใช่ไหม
อืมจะได้เคลียร์อืม
แต่เขาบอกมันสั้นไปไหม7 นาทีเองแล้วคุณก็ตัดเลย
ค่ะ
ทำไมมันสั้นจังอ่ะ
เพราะว่าเราไม่อยากพาดพิงถึงคนอื่น
อืม
สิ่งที่นกตั้งใจออกมาขอโทษคือนกต้องการขอโทษจัน
ค่ะ
หนึ่ง สองชี้แจงในเรื่องโพสต์
อืม
ที่เป็นประเด็นนะคะที่ทุกคนด่าอยู่แค่ต้องการอธิบายว่าเราไม่ได้แซะจันเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปพาดพิงถึงเขาเลย
อ
กืระแสหลังจากไลฟ์สดออกมาเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลง
ม
มันก็ยังคือนกก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขึ้นเลยเพราะถ้าคนที่เขายังด่าอยู่เขาก็ด่าค่ะต่อให้
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่า หลังจากที่เราไลฟ์ไปแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา
ค่ะ
happy กับสิ่งที่เราได้ตัดสินใจตรงนี้ไปไหมว่าเราฉันตัดสินใจแล้วล่ะว่าฉันจะไลฟ์ตรงนี้เพื่อที่จะได้เคลียร์ทุกอย่าง
นกไม่คิดว่าการไลฟ์ครั้งเดียวมันจะเคลียร์อะไรได้อยู่แล้วนะคะแต่อย่างน้อยนกก็ได้ทำในสิ่งที่นกอยากทำก็คือขอโทษจันแค่นั้นคือสำหรับ
อืม
คนอื่นในโซเชียลคือนกไม่สนใจค่ะเขาไม่ได้เป็นเพื่อนนกเขาไม่ได้เป็นแม้แต่แฟนคลับด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะอืม
งั้นพี่ถามนะความเห็นส่วนตัว
ค่ะ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนของสังคมใช่ไหมแล้วถ้าไลฟ์สดปั๊บน่ะทัวร์ไม่ลงอีกแน่นอนยังไงก็ลงมาทำไมถึงคิดว่าเอ้าถ้าต้องโดดลงเหวแล้วตายยังไงฉันก็ยอมโดดทำไมถึงทำอีก
ค่ะ ก็แค่อยากไลฟ์เพื่อขอโทษจันออกสื่อเป็นการให้เกียรติจันแค่นั้นเองค่ะกับคนอื่นเราไม่ได้คิด
หลายๆคนถามว่า นกขอโทษจันแต่ในสิ่งที่เราโพสต์ไปอ่ะนอกจากจันแล้วเนี่ยมันไปมีผลกระทบกับคุณเคและครอบครัวคุณเคด้วย นกได้ขอโทษคุณเคและครอบครัวคุณเคแล้วหรือยัง นกอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการขอโทษคุณเคและครอบครัวคุณเคด้วยไหม
นกโฟกัสที่จันนะคะเรื่องนี้แล้วก็นกคุยอะไรก็เป็นการส่วนตัวกับจันนะคะ
อืม เอาขอแค่นั้น
ก็ไม่อยากพาดพิงถึงคนอื่นแค่นั้น
อืม
ค่ะ
อ่ะโอเคเข้าใจกันนะ
โอเค
จริงๆมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากเลยนะคือจะบอกว่าจั๊กจั่นก็เป็นผมก็รู้จักกันมา10
เซนซิทีฟมากๆ
กว่าปีแล้วอะแล้วพอมันมีเรื่องอย่างนี้ก่อนที่ เข้าสู่วันวิวาห์วันที่ต้องมีความสุขที่สุดแล้วอะ
อืม
มันต้องมาปวดหัวก่อนแต่แค่รู้สึกว่า สองคนเนี้ยผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยมันจะเป็นความรักที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนั่นเองนะไม่ใช่ทุกคนพี่แอนว่ามันจะสามารถจับมือและก้าวไปด้วยกันได้
อืม
หลังจากกระแสดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม
หนึ่งว่าไง
หนิงหมดคำถาม เพราะว่าคำถามที่หนิงอยากจะถามหนิงก็ถาม
เข้าใจ
ครบหมด
เข้าใจ
อืม
นก
แล้ว
พอออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางคนนะที่บอกว่าอ่ะคุณนกเกาะกระแสหรือเปล่า
อืม
ออกมา
อยากจะดังหรือเปล่าเออ
พ อเพื่อนออกมาตอนนี้เราออกมา อย่างนี้หน่อยไหมอยากจะบอกอะไรกับ คนที่คิดแบบนั้น
คือเนี่ยเวลาขอโทษนะอันนี้คือจากใจและความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ เวลาที่เห็นน้องที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นจักรจันทร์
อืม
นกนะตอนเนี้ยที่นั่งโดนเราถามคำถามในหลายๆอย่างที่ สื่อเองหรือประชาชนเองหลายๆอย่างเขาไม่เคลียร์
อืม
แล้วเราในฐานะทำหน้าที่พิธีกร
อืม
เราต้องมาถามแทนใจคนดู
อืม
และคำถามบางคำถามเนี่ย มันไปทำให้ใจเขาอะรู้สึกไม่สบายใจและเขาต้องมีน้ำตาหรือแม้กระทั่งพี่บุ๋มปนัดดาที่เขาต้องนั่งร้องไห้หลายๆรอบ
อืม อืม
หนิงแค่อยากจะถามว่า คนที่ทำให้เกิดเรื่องเนี่ย
อืม
นี่หนิงมือสั่นเลยนะ
อืมใจเย็นใจเย็น
อยู่ที่ไหน
อืม
ทำไม ทุกคนจะต้องมานั่งร้องไห้
อืม
ทุกคนจะต้องมามีน้ำตาทุกคนจะต้องมานั่งเสียใจ
อืม
อืม
คือ
แล้วคนที่ทำให้เกิดเรื่องแค่โพสต์ขอโทษแล้วจบแล้วทุกคนก็ต้องมานั่งเคลียร์คัดเรื่องข้างหลังเพื่อให้คลายกระแสสังคมคลายความอยากรู้พวกเราทำข่าวเมื่อประชาชนอยากรู้ข่าวก็ยังต้องนำเสนอ
อืม
ถูกปะ
อืม
จนกว่ามันจะเคลียร์
เข้าใจ
เนี่ยทำไม
อืม
นกหายใจลึกๆก่อนนะหายใจลึกๆถามจริงๆตอนเนี้ย
ค่ะ
ที่น้ำตามาไหลออกมาเนี่ยโกรธไหม
ไม่ค่ะไม่ได้ไหลค่ะ
นกเข้าใจพี่ปะอันนี้คือพี่ต้องขอโทษนะที่พี่ต้องถามคำถามหลายๆคำถามที่ ทำให้สภาพจิตใจนกอาจจะ รู้สึก ไม่ดีแต่ทุกคำถามที่ถามออกไป มันล้วนแล้วแต่เป็นคำถามที่มันยังเป็นสิ่งที่ คลางแคลงใจกันอยู่
อืม
ก็เลยต้องถามแล้ววันเนี้ยพอเห็นน้องร้องไห้อย่างเงี้ยเขาก็น้องคนหนึ่งที่เคย ผ่านกันเจอกัน
ใช่
เราก็รู้สึกไม่สบายใจ
อืม
อืม
ที่น้องต้องมีน้ำตาเพราะคำถามเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
นะ
พี่พีเคถามว่าอะไรนะคะ
คน
โอเคเอางี้ณตอนเนี้ยโกรธไหม กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็น่าจะดูออกเนาะ เอาเป็นคำถามพี่ละกันค่ะเรื่อง เกาะกระแสอะไรใช่ไหม
ตอบได้นะตอบได้เลย
จริงๆคือมันก็มีบางคนค่ะที่บอกว่านกหิวแสงอะไรอย่างเงี้ยคือนกก็อยู่วงการมาปีนี้ปีที่16แล้วอะเนาะ แล้ว ถ้าเราหิวแสงเราคงหาไปนานแล้วอะแต่เราก็อยากอยู่เงียบๆมีงานทำของเรามาแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้ ก็ปฏิเสธค่ะประเด็นนั้น
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้น้องสาวของเราพักสักแป๊บหนึ่งกันละกันนะช่วงหน้าหลายคนอยากรู้ผมมั่นใจคุณอยากรู้นะครับว่าแล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ของจั๊กจั่น กับนกเป็นยังไงบ้างแล้วนกเนี่ยจริงๆลึกๆแล้วอยากให้เรื่องนี้จบยังไงสักครู่เดียวที่คุยแซ่บโชว์ครับ ที่เราที่คุยแซ่บโชว์นกจะบอกว่าส่วนตัวแล้วพี่ขอบคุณมากที่มารายการของเราคือเข้าใจว่าณตอนนี้ที่นั่งเราอ่ะโคตรจะลำบากเลยทางฝั่งสังคมมองเราเพื่อนเรามองเราแล้วเรารู้จริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงอันนี้เข้าใจพี่ขอถามแค่3คำถามสุดท้าย ตอนนี้จิตใจเป็นไงบ้าง
อืม
ก็ อย่างที่บอกอะค่ะคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะไอ้พวกเรื่อง คอมเมนต์หรือกระแสสังคมอะไรที่ด่าเนี่ยไม่เป็นผลนะคะเราก็ยังโอเคค่ะเหมือนเรารู้ในใจเราอะว่า
อืม
เราทำไปเพราะอะไรเจตนาเราดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับจั๊กจั่น
ก็บอกเขาว่า ก็ขอโทษค่ะก็เหมือนเดิมค่ะขอโทษในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะถ้าเลือกได้ก็คงไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ขอโทษที่เราทำให้เขาเสียใจเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาแบบ ไม่มีความสุขในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็อยากจะบอกเขาว่าคือเขาเป็นคนดีอยากให้เขาเจอสิ่งที่ดีๆอะค่ะแล้วก็เขายังเป็นเพื่อนที่ดีเสมอ
สุดท้ายอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรสังคมที่มองเราอยู่ตอนนี้
ไม่ จริงๆไม่มีอะไรจะบอกนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่านกแคร์ ครอบครัวเพื่อนคนรักแฟนคลับคนที่รู้จักนกอะไรแบบนี้มากกว่านะคะส่วนในเรื่องของสังคมเนี่ยนกคงไม่ไปพยายามอธิบายหรือแก้ตัวหรืออะไรไปมากกว่านี้เพราะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาค่ะมันพิสูจน์แล้วกัน
ยังไงก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กับเธอด้วยกันแล้วกันนกขอบคุณมากเลยนะดอกไม้เป็นกำลังใจนะให้ผ่านจุดนี้ไปได้จาก
ขอบคุณค่ะ
Gift Flower ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับแซ่บโชว์นะพี่แอนรู้ไหมว่าน้องสาวเราคนนี้เขามีสตูดิโอโยคะของเขาเองด้วย
ะ ค่ะ ใช่ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพราะว่าหุ่นยังสวยอยู่เลย
ดีมากขนาดชื่ออะไร
ไม่ได้ครึ่งของพี่แอนเลย
สตูดิโอชื่ออะไรจ๊ะ
เลย
Little Bird Studio ค่ะเป็น
เปิดอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ตรงพหลโยธิน30ค่ะฝั่งตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธิน
แล้วเปิดนานยัง
เปิดมาประมาณ1ปีค่ะ
ลูกค้าเป็นไงบ้าง
แต่ก็ติดโควิดไปซะเยอะ
เอาเหรอเอาแต่
อ๋อ
ใช่
นี่กำลังจะหลังโควิดแล้วตอนนี้เริ่มรับแบบ member ใหม่ๆยัง
ใช่ก็มีค่ะมีคลาสมีอะไรเป็นปกติ
แล้วใครสอนคะมีครูสอนหรือว่านกสอนด้วีย
ม ครูสอนเพราะว่ามันมีหลายคลาสค่ะมีโยคะแล้วก็มีโยคะ
ค่ะ
fly แล้วก็มี
อืม
เต้นพวกซุมบ้าอะไรอย่างนี้
อ๋อมีหลายอย่าง
เคยเต้นมาซุมบ้า
เต้นกับฉันไหมล่ะ
เต้นมาล่ะ
ยินดีค่ะถ้า
อานะ
เออ
ไปนกเองนกจะมีสอนเป็นโยคะ fly แต่จะเป็น basic ค่ะ
อ่ะเข้าไปดูได้เลยนะครับ
อืมก็
@littlebirdstudio.yoga นั่นเองนะอยู่ตรงข้ามกับเมเจอร์รัชโยธินแล้วก็
ค่ะ รัชโยธิน
Instagram ของนกก็คือนกอุษณีนั่นเองครับนกขอบคุณมากๆนะสู้ๆ
ค่ะ เนาะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ หมดเวลาการแซบในวันจันทร์แบบนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ที่นี่ที่เดียวกับคุยแซบโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยแซ่บโชว์
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ